เทรนด์การออกแบบตัวละครให้ปังในทุกวันนี้ หนึ่ง เอกลักษณ์ที่จำได้ทันที ตลาดแอนิเมชันและเกมปี สองพันยี่สิบห้า มีมูลค่ากว่า สี่ร้อยหกสิบ พันล้านดอลลาร์ การแข่งขันสูงมาก ตัวละครที่ดีต้องแตกต่างและเห็นแล้วจำได้เช่นทรงผมเสื้อผ้าหรืออาวุธเฉพาะแม้เป็นเงาก็ต้องรู้ว่าใคร สอง สีและโทนที่สื่อบุคลิก งานวิจัยชี้ว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของการตัดสินใจแรกมาจากสีตัวละคร จึงต้องมีโทนหลักที่ชัดเช่นแดงคือพลังฟ้าคือสงบดำคือลึกลับเทรนด์ปีนี้นิยมพาสเทลนีออนไซเบอร์พังและ earth tone สาม เรื่องราวที่ทำให้คนอิน ผู้ชมอนิเมะกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลือกติดตามเพราะตัวละครมีภูมิหลังน่าสนใจเช่นแผลเป็นของรัก หรือที่มาของการแต่งตัวเรื่องราวเหล่านี้ทำให้แฟนคลับผูกพันมากขึ้น สี่ การต่อยอดสร้างรายได้ รายได้จากสินค้าที่เกี่ยวข้องกับตัวละครคิดเป็นกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของตลาดมังงะและอนิเมะญี่ปุ่นหากออกแบบให้กลายเป็นฟิกเกอร์เสื้อผ้าหรือ fan art ได้ง่ายก็มีโอกาสดังและอยู่ได้นาน ห้า เข้ากับเทรนด์โซเชียล บน TikTok และ Instagram คอนเทนต์เกี่ยวกับตัวละครมียอดวิวเพิ่มกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ในปีเดียวการออกแบบที่มีท่าโพสหรือสัญลักษณ์ต่อยอดเป็นมีมได้จะช่วยให้ไวรัลและเข้าถึงคนดูเร็วขึ้น